เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเตยครับคุณผู้ฟัง ผมขออนุญาตแนะนำคุณเตยแล้วก็เท้าความนิดนึงนะครับ เรื่องที่คุณเตยเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องในตอนที่เธอทำงานอยู่ที่บริษัทเก่า บริษัทที่ว่านี้เนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าไวน์จากต่างประเทศครับ ซึ่งลูกค้าของคุณเตยที่ตัวเธอดูแลก็มีทั้งลูกค้าแบบบุคคลทั่วไปรวมถึงร้านอาหารโรงแรมแล้วก็มีส่งเข้าห้างสรรพสินค้าด้วย เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นราวๆ2ปีก่อนที่คุณเตยเธอจะลาออก บริษัทแห่งนี้เขาแตกลายใหม่คือไม่ใช่แค่นำเข้าแล้วก็ขายไวน์อย่างเดียวแล้ว บริษัทเขาเริ่มจัดงานต่างๆคือถ้ามีลูกค้าอยากสั่งไวน์ไปใช้ในงานเนี่ยตัวคุณเตยก็จะสามารถจัดให้ครบตั้งแต่ตัวไวน์จัดบูธรวมไปถึงบริการเสิร์ฟด้วยประมาณว่า turnkey project นั่นแหละ เอาเงินมาก้อนนึงครับแล้วก็จะจัดงานอะไร กึ่งๆ organize อะไรทำนองนั้น และเพราะแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้คุณเตยเองที่เธอมีหน้าที่ดูแลเรื่องของการสั่งของแล้วก็ประสานงานกับลูกค้าเป็นหลักเนี่ย เธอต้องไปดูหน้างานเองด้วยเหมือนกับเป็นแม่งานไปในตัวนั่นแหละ ซึ่งในตอนนั้นหลังจากบริษัทแตกลายผลิตใหม่ มันก็มีลูกค้าที่ติดต่อมาทางบริษัทรายหนึ่งบอกว่าอยากจะสั่งไวน์ของคุณเตยเนี่ยนำไปเสิร์ฟให้แขกในงานแต่งงานของตัวเอง ซึ่งงานแห่งนี้ครับก็จะจัดขึ้นที่บ้านของลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนัก ถ้าพูดตรงๆมันคือชานเมืองครับคุณผู้ฟังติดกับกรุงเทพเลย ซึ่งในตอนนั้นคุณเตยเองที่เป็นแม่งานเต็มตัวในงานใหม่นี้ตัวเธอเองก็เลยมีความจำเป็นจะต้องดูแลลูกค้าคนนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งเรื่องการสั่งของทั้งเรื่องการประสานงานที่หน้างานรวมถึงจัดตัวงานแล้วก็ดีล organize ให้เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนครับงานที่มันถูกจัดขึ้นแล้วก็เป็น private แบบนี้ คุณเตยเองต้องลงดูหน้างานก่อนวันจริงด้วย ในตอนนั้นตัวเธอเองคุยกับลูกค้าแล้วก็สอบถามข้อมูลคร่าวๆว่าจะจัดงานวันไหนใช้ไวน์ตัวไหนจำนวนเท่าไหร่ และที่สำคัญเลยก็คือขอเวลาลูกค้าไปดูหน้างานจริงด้วยครับ และจนท้ายที่สุดหลังจากการดีลงานในครั้งนี้คุณเตยเธอก็ได้รายละเอียดทุกอย่างมาครบอยู่ในมือ รวมถึงวันที่จะออกเดินทางไปดูหน้างานที่บ้านลูกค้าด้วย ซึ่งในวันก่อนเดินทางคุณเตยเธอได้ตกลงกับเพื่อนในทีมอีกคนนึงนะครับว่าจะเข้าไปที่หน้างานพร้อมกันทั้งสองคนวางแผนกันเรียบร้อยหมดแล้ว ทั้งเรื่องสิ่งที่ต้องคุยกับลูกค้าทั้งเรื่องการดูสถานที่จริงรวมถึงเวลาที่จะเจอกันด้วย คุณเตยเธอบอกผมว่าในวันนั้นลูกค้าสะดวกให้เข้าไปเจอที่หน้างานตอนบ่าย 3เธอกับเพื่อนก็เลยนัดกันว่าจะออกเดินทางกันตั้งแต่ 11 โมง คือเผื่อเวลาเดินทางเอาไว้หน่อยนึงครับเพราะว่าทั้งคู่ก็ยังขับรถไม่แข็งมากนัก แถมต้องฝ่ารถติดในกรุงเทพอีก เพียงแต่ว่าพอถึงวันเดินทางจริงเพื่อนอีกคนหนึ่งที่นัดกันเอาไว้เนี่ยดันโทรมาบอกว่าวันนี้เธอไปด้วยไม่ได้แล้วเนื่องจากแม่ของเธอตกบันไดแล้วก็อาการหนักมากถึงขนาดจะต้องเข้าห้อง ICU เลยล่ะ และเพราะแบบนั้นคุณเตยก็เลยต้องรับหน้าที่ไปดูหน้างานคนเดียว ในตอนนั้นครับพอออกเดินทางมันดันปรากฏว่าจากที่นัดเจอลูกค้าบ่าย 3ใช่ไหมครับ ลูกค้าเขาดันขอเลื่อนอีกออกไปเป็นเวลาประมาณ1 ทุ่ม ลูกค้าเขาให้เหตุผลว่าเขาติดธุระด่วน ซึ่งในตอนนั้นคุณเตยเธอก็ขับรถใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว ใจเธอก็เลยรู้สึกเฟลแล้วก็หงุดหงิดนิดหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เรื่องเพื่อนเทละแถมลูกค้ายังมาเทอีก มันก็เลยทำให้แผนทั้งหมดในวันนั้นมันพังไม่เป็นท่าแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าคุณเตยเองยังต้องอยู่ที่หน้างานนะครับไม่สามารถบ่นหรือว่าแสดงอาการอะไรออกไปให้ลูกค้าได้เห็นเลย เธอทำได้เพียงแค่ยอมรับแล้วก็ทำตามสิ่งที่ลูกค้าบอก ตอนนั้นเวลามันบ่าย 3 โมงแล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณเตยเธอดูเวลาแล้วก็เห็นว่าต้องรออย่างน้อยๆต้องมี6ชั่วโมงแหละ กว่าที่จะถึงเวลาที่ลูกค้านัด เธอก็เลยคิดว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองไปเปิดห้องพักรายวันสักห้องหนึ่ง ก็อยากจะพักผ่อนเหมือนกันครับเนื่องจากเมื่อคืนเธอเตรียมงานดึกมากๆเธอตั้งใจจะเอนหลังเพื่อได้พักเหนื่อยบ้าง และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เปิดห้องเนี่ยมันสามารถเอาไปเบิกกับออฟฟิศได้ครับเป็นค่าใช้จ่ายหน้างานทั่วไป และด้วยความที่ตัวเธอเองไม่ได้คุ้นชินในย่านนี้คุณเตยเธอก็เลยจอดรถที่ปั๊มน้ำมันก่อนแล้วก็ลอง search หาใน Google ดู ว่าใกล้ๆบ้านพักของลูกค้ามันมีห้องพักรายวันหรือเปล่า ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานแต่พอเธอ search ดูมันดันปรากฏว่า ในละแวกนั้นเนี่ยมันมีห้องพักไม่เยอะเท่าไหร่ มีขึ้นมาใน list เหมือนกันครับแค่ 2-3 ที่เท่านั้น และแต่ละที่มันก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควร ต้องขับรถอย่างน้อยๆก็ต้องมี30หรือไม่ก็40นาที ซึ่งจนท้ายที่สุดหลังจากที่คุณเตยเธอเลื่อนดูไปเรื่อยๆเธอไปเจอที่หนึ่งครับอยู่ห่างจากบ้านลูกค้าเพียงแค่10นาทีเศษเท่านั้นแถมราคาก็ไม่แพงมากด้วย อยู่ใกล้แล้วก็ประหยัดที่สุด และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละเธอก็เลยรีบขับรถไปยังโรงแรมแห่งนั้น แต่พอไปถึงหน้าโรงแรมมันดันปรากฏว่าไอ้โรงแรมที่ว่านี้มันเป็นม่านรูด ในตอนนั้นครับคุณเตยเธอก็เลยแอบคิดในใจว่าจะเอายังไงดีวะ แต่ด้วยความที่เธอขี้เกียจหาต่อและแถมอยากจะรีบพักเอาแรงสักหน่อยเธอก็เลยตัดสินใจเข้าพักที่ม่านรูดแห่งนี้ไป โดยหลังจากจ่ายค่าห้องเสร็จนะครับคุณเตยเธอก็เข้าไปในห้อง ห้องของโรงแรมม่านรูดมันก็เป็นห้องแบบสตูดิโอสี่เหลี่ยมๆธรรมดา พอเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือ ถัดไปจะเป็นเตียงนอนที่ปลายเตียงจะมีโต๊ะกับเก้าอี้ชุดหนึ่งไว้ให้พอนั่งได้แล้วก็วางของได้นิดหน่อย ซึ่งด้วยความที่มันเป็นที่พักแบบเป็นม่านรูดนะครับมันก็เลยไม่มีตู้เสื้อผ้าไม่มีหน้าต่างเป็นห้องแบบปิดทึบทั้งหมด และเพราะแบบนั้นมันก็เลยทำให้บรรยากาศในห้องดูอึดอัดนิดหน่อย คุณเตยเธอวางกระเป๋าสะพายไว้ที่โต๊ะเล็กๆปลายเตียงก่อนที่จะเดินเข้าไปล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำ โดยที่ในระหว่างนั้น จู่ๆเธอดันได้ยินเสียงทีวีในห้องดังขึ้นมา ในตอนนั้นครับคุณเตยเธอแปลกใจนะเพราะว่าตอนเข้ามาเธอไม่ได้เปิดทีวีไม่ได้ยุ่งอะไรกับรีโมทเลย และพอออกมาจากห้องน้ำเธอก็ได้เห็นว่าทีวีมันถูกเปิดอยู่จริงๆ และจากการที่ทีวีมันเปิดเองเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้คุณเตยค่อนข้างจะงงสุดๆตัวเธอไม่รอช้ารีบเดินไปหยิบรีโมทขึ้นมาปิดทีวีทันที แล้วในตอนนั้นเองตัวเธอก็สังเกตเห็นได้ว่า กระเป๋าสะพายของเธอเนี่ยมันถูกวางผิดที่จากตอนแรก เดิมทีครับที่ผมบอกคุณผู้ฟังก่อนหน้านี้เธอวางกระเป๋าของเธออยู่ที่โต๊ะปลายเตียง แต่ตอนนี้หลังจากที่เธอเข้าห้องน้ำเสร็จ กระเป๋ามันดันไปอยู่ตรงเก้าอี้แทน ซึ่งมันก็เป็นเก้าอี้เซตคู่กันกับโต๊ะตัวที่ว่านี้นั่นแหละ แต่มันน่าแปลกที่จู่ๆจากกระเป๋าที่ถูกวางอยู่บนโต๊ะมันดันเลื่อนกลับมาที่เก้าอี้แทน และเพราะแบบนี้คุณเตยเธอก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธอคิดในใจว่าเมื่อกี้มันมีคนตามหลังเข้ามาในห้องหรือเปล่า ก่อนที่เธอจะเดินตรงไปเช็คที่ประตูแล้วก็เห็นว่าประตูห้องมันก็ล็อกดีนี่นา และจากหลักฐานทุกอย่างที่มันไม่มีแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณเตยเธอก็เลยคิดกับตัวเองว่าอาจจะเป็นตัวเธอเนี่ยแหละมั้งที่เบลอๆเอง คงจะไม่มีใครแอบเข้ามาในห้องหรอกเพราะว่าห้องพักแห่งนี้มันก็มีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวแถมประตูยังล็อกอีก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือถ้าเกิดก่อนหน้านี้มีคนเปิดประตูเข้าห้องมา อย่างน้อยๆเลยมันต้องได้ยินเสียงกลอนหรือไม่ก็เสียงประตูถูกเปิดหรือไม่ก็ถูกปิด แต่นี่มันดันไม่มีอะไรเลย ท้ายที่สุดครับหลังจากที่มันหาคำตอบอะไรไม่ได้เธอโทษตัวเองก่อนจะกลับมาที่เตียงแล้วก็ล้มตัวนอน นอนไถมือถือไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกง่วง เธอก็เลยตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้แล้วก็วางมือถือไว้ที่ข้างตัว แล้วก็หลับไปได้สักพักหนึ่งก่อนที่หลังจากนั้นคุณเตยเธอจะเริ่มฝัน ในฝันของคุณเตยเธอยังอยู่ในห้องของโรงแรมแห่งนั้นแต่จู่ๆมันดันมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง เหมือนกับว่าห้องห้องนี้มันเป็นห้องของเขาเอง เขาไม่ได้สนใจอะไรคุณเตยที่นอนอยู่บนเตียงเลยด้วยซ้ำ ชายคนนั้นเขาเดินมุ่งตรงเข้ามาในห้องก่อนที่จะเดินไปหยิบรีโมททีวีขึ้นมาเปิดแล้วก็ไปนั่งลงที่ปลายเตียง คุณเตยเห็นชายคนนั้นนั่งดูทีวีอยู่สักพัก ก่อนที่เหมือนกับว่าชายคนนั้นจะเหลือบมองไปเห็นกระเป๋าสะพายของคุณเตยที่วางอยู่ที่โต๊ะปลายเตียง เขาก็เลยลุกขึ้นแล้วก็เดินมุ่งตรงไปที่กระเป๋า ก่อนจะหยิบกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็คว้านเปิดดูด้านในเหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ในฝันตอนนั้นครับคุณเตยเธอตกใจมากจนกระทั่งเธอเผลอร้องตะโกนออกไป และทันทีที่ชายคนนั้นได้ยินเสียงคุณเตยเขาก็วางกระเป๋าที่กำลังค้นหาของอยู่ โดยที่ภาพมันก็แสดงให้เห็นชัดว่าจุดที่ชายคนนั้นเขาวางกระเป๋าเขาไม่ได้วางอยู่ที่โต๊ะจุดเดิมแต่ชายคนนั้นเขาดันไปวางที่เก้าอี้แทน ซึ่งมันดันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณเตยเธอเห็นกระเป๋าเปลี่ยนที่วางตอนเดินออกมาจากห้องน้ำก่อนหน้าที่เธอจะนอนหลับ ในฝันตอนนั้นครับเธอสับสนไปหมด ทั้งรู้สึกขนลุกทั้งรู้สึกกลัวเพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในฝันมันตรงกับความเป็นจริง ทั้งทีวีที่เปิดเองทั้งกระเป๋าที่ถูกวางผิดตำแหน่ง ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานจู่ๆชายคนนั้นก็หันหน้ามองมาทางคุณเตยแบบจ้องเขม็งเลย เขาพุ่งตัวขึ้นมาบนเตียงแบบเร็วมาก มาค่อมตัวคุณเตยเอาไว้ ก่อนที่ชายคนนั้นจะใช้มือกดลงมาที่คอของคุณเตยแบบเต็มแรง ในตอนนั้นครับเธอรู้สึกได้เลยว่าเธอหายใจลำบากมากๆ คุณเตยเงยหน้ามองชายคนนั้นใกล้ๆแล้วก็ได้เห็นว่าเขาเป็นผู้ชายผิวดำแดงผมสั้นแต่ยุ่งเหมือนคนไม่ได้หวี หนวดเครารุงรังเต็มหน้าไปหมด ในฝันครั้งนั้นคุณเตยเธอพยายามดิ้นแต่ดิ้นยังไงก็ดิ้นสู้แรงของชายคนนั้นไม่ได้ และหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่ในความฝันคุณเตยจะหมดสติไป ตัวเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในโลกของความเป็นจริง เพียงแต่ว่าทุกสิ่งในฝันที่มันควรจะจางหายไป มันดันกลับไม่หายเพราะว่าทันทีที่คุณเตยลืมตาตื่นขึ้นมาเธอดันกลับเห็นภาพของผู้ชายคนนั้นได้อย่างชัดเจนด้วยดวงตาทั้งสองข้าง ชายคนนั้นเข้ามายืนอยู่ที่ปลายเตียงจริงๆ เขากำลังก้มหน้าก้มตาค้นกระเป๋าคุณเตยอยู่ แบบเดียวกันกับที่คุณเตยเห็นในฝันเป๊ะๆเลย ในตอนนั้นครับเธอตกใจจนเผลอร้องเสียงหลุดออกมา และทันทีที่เสียงร้องของเธอดังขึ้นนั่นแหละ ชายคนนั้นที่ปลายเตียงเขาก็หันควับกลับมามองที่คุณเตยทันทีเช่นกัน เขากระโจนขึ้นมาบนเตียงแบบเดียวกับในฝันเป๊ะๆก่อนที่จะเอามือทั้งสองข้างมากดที่คอคุณเตยเอาไว้แน่น จนกระทั่งตัวคุณเตยเองเธอเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก เธอดิ้นสุดแรงแล้วก็พยายามกรีดเสียงดัง และในภาพตรงหน้าของโลกความเป็นจริงตอนนี้ ชายคนนั้นเขาดันเผยให้เห็นใบหน้าของเขาที่เปลี่ยนไปจากความฝัน สีหน้าของชายตรงหน้าเขาเริ่มเขียวคล้ำขึ้นเรื่อยๆ เส้นเลือดที่ใบหน้าของเขาเริ่มปูดออก เหมือนกับร่างของคนที่ขาดอากาศหายใจไปนานแล้ว ในตอนนั้นครับคุณเตยเธอช็อกจนสติหลุดเลย เธอรู้ได้ทันทีว่าตรงหน้ามันไม่ใช่คนแน่ๆ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานจู่ๆเสียงเคาะประตูที่หน้าห้องมันก็ดังขึ้น เสียงเคาะประตูเนี่ยมันดังมาพร้อมกับเสียงผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่ตะโกนออกมาจากนอกห้อง ว่ามีใครอยู่ด้านในไหมเป็นอะไรหรือเปล่า ในตอนนั้นครับคุณเตยเธอบอกว่าเธออยากจะตะโกนตอบกลับไปแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆเสียงมันไม่ได้ออกจากลำคอเลย โดยที่หลังจากนั้นไม่ถึง1นาทีชายหญิงที่ตะโกนถามขึ้นมาจากนอกห้องเขาก็ใช้กุญแจสำรองไขประตูเข้ามา ซึ่งสรุปแล้วก็คือทั้งสองคนที่มาเคาะประตูก่อนหน้านี้ก็คือพนักงานโรงแรมนั่นแหละครับ เป็นพนักงานผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง โดยทันทีที่เขาทั้งสองคนไขประตูได้เขาก็รีบพุ่งตัวมาหาคุณเตยบนเตียงทันที น้องทั้งสองคนเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงโวยวายมาจากด้านใน และพอเปิดประตูเข้ามาเนี่ย คุณเตยก็กำลังนอนดิ้นอยู่บนเตียง และในจังหวะเดียวกันนั้นนั่นเอง คุณเตยเธอไม่รู้นะครับว่าจู่ๆภาพของผู้ชายคนนั้นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ คือพอรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยเธอก็หลุดออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว คือมันเหมือนกับว่าเธอหลุดออกมาจากภวังค์ และเธอก็มั่นใจอย่าง 100% ด้วย ว่าไอ้สิ่งที่เจอก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไม่ได้ฝันหรือว่าคิดไปเองแน่นอน เพราะว่าทันทีที่เธอลุกขึ้นมาจากเตียงได้เธอก็เดินมุ่งตรงไปส่องกระจก แล้วก็เห็นว่าที่คอของเธอมันเป็นรอยเหมือนกับเพิ่งถูกคนบีบกดที่คอมาจริงๆ ในตอนนั้นพนักงานทั้งสองคนที่เห็นคุณเตยเนี่ยต่างคนต่างยืนอึ้งเหมือนกัน คือพอเห็นสภาพคุณเตยแล้วน้องเขาก็รีบวิ่งเข้ามาถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คุณเตยเองเธอก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี เธอก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวขอออกไปจากที่นี่เลยแล้วกัน เช็คเอาท์เลยช่วยพี่เก็บของด้วย ซึ่งพนักงานที่เห็นท่าทีของคุณเตยแบบนั้นเขาก็เลยไม่กล้าจะถามอะไรต่อละมั้งครับ จนกระทั่งท้ายที่สุดหลังจากที่คุณเตยเธอเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วเธอก็เลยโวยวายกับพนักงานไป แล้วก็บอกกับพนักงานไปตรงๆว่าไอ้ห้องที่พี่เข้าพักเมื่อกี้เนี่ย มันมีผีนะ ซึ่งพนักงานทั้งคู่ที่ได้ยินคุณเตยตำหนิมาแบบนั้นทั้งคู่ก็ชะงักไปเลย คือเหมือนกับว่าเขาพยายามเก็บอาการนั่นแหละครับ มองหน้ากันเลิ่กลั่กเหมือนกับว่ามีอะไรอยู่ในใจแต่ก็พูดไม่ได้ ท้ายที่สุดน้องทั้งสองคนก็เลยได้แต่ยิ้มเจือนๆแล้วก็ตอบกลับมาสั้นๆว่าไม่มีนะคะ ที่นี่ไม่มีผีหรอก เอาตรงๆนะครับคือดูจากลักษณะท่าทางของน้องพนักงานทั้งสองคนเนี่ย คือเขารู้แน่ๆครับว่ามีผี แต่น้องเขาก็น่าจะตอบไม่ได้แหละไม่น่าจะกล้าบอกมาตรงๆน้องเขาก็เลยโกหกมาแบบนั้น แล้วด้วยความที่น้องเขาไม่ยอมรับเนี่ยแหละครับคุณเตยก็เลยได้แต่ปล่อยผ่านไป เธอออกมาจากโรงแรมม่านรูดแห่งนั้นทันทีแล้วก็ขับรถไปจอดที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆเพื่อตั้งสติ พยายามทำใจให้สงบ ยอมรับนะครับว่าตอนนั้นเธอไม่อยากไปทำงานแล้วแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆเนื่องจากนัดกับลูกค้าเอาไว้แถมยังเป็นงานใหญ่ต่างหาก โดยที่หลังจากนั้นพอใกล้ถึงเวลานัด คุณเตยเธอก็ขับรถไปถึงที่หมาย ซึ่งการคุยงานกับลูกค้ามันก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับคุณผู้ฟัง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆ งานทุกอย่างก็เรียบร้อย คุณเตยเธอก็เลยขอตัวลูกค้ากลับ แต่ก่อนที่จะขึ้นรถ ตอนที่ลูกค้าเดินมาส่ง ลูกค้าก็ถามนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย และคุณเตยในตอนนั้นที่โดนลูกค้าถามจี้ใจดำ เธอก็เลยลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดเธอก็เล่าเรื่องที่เจอมาที่โรงแรมให้ลูกค้าฟังนะครับ และหลังจากที่ลูกค้าได้ฟังเรื่องราวของคุณเตย ลูกค้าก็ทำหน้าตกใจเหมือนกันนะ ก่อนที่จะเล่าให้คุณเตยฟัง ว่าเมื่อราวๆ2หรือว่า3อาทิตย์ก่อนเนี่ยแหละ มันมีผู้ชายคนหนึ่งครับ มาเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้ แล้วก็ดันไปก่อเหตุชิงทรัพย์แขกห้องข้างๆ และมันก็พอดีเจ้าของห้องเขาออกมาเห็นเหตุการณ์ เขาก็เลยทำท่าจะแจ้งตำรวจ และเพราะแบบนั้นผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เลยตกใจครับ รีบวิ่งหนีออกมาข้างนอก แล้วมันก็บังเอิญว่าตอนนั้นมันมีรถบรรทุกวิ่งมาอย่างเร็วจากถนนใหญ่ และจนท้ายที่สุด ชายคนที่ก่อเหตุก็ถูกรถชนอย่างแรง จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ลูกค้าเขาบอกคุณเตยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาได้ยินคนแถวๆตลาดเขาพูดกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่เหตุการณ์เดียวกันไหม แต่ว่าไอ้จุดเกิดเหตุมันคือหน้าโรงแรมม่านรูดแห่งนั้นจริงๆ สถานที่แห่งเดียวกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณของผู้ชายคนเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งจากเรื่องเล่าที่ลูกค้าเขาเล่าให้คุณเตยฟังเนี่ยแหละครับ คุณเตยเขาก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจนะ ว่าวิญญาณของผู้ชายคนนั้นที่เธอเจอกับคนที่เกิดเหตุที่หน้าโรงแรมม่านรูด ที่ลูกค้าเล่าให้ฟัง มันน่าจะเป็นคนเดียวกันอย่างแน่นอน ยิ่งมาประจวบกับพฤติกรรมของพนักงานที่โรงแรมม่านรูดแสดงออกมาอีก ตัวคุณเตยเธอก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจ ว่าสิ่งที่เธอเจอ คือวิญญาณของขโมยคนนั้นที่เสียชีวิตที่หน้าโรงแรมม่านรูดอย่างแน่นอน เรื่องราวหลังจากนี้ครับมันเป็นเรื่องราวที่หลังจากงานอีเวนต์เนี่ยจบไปแล้วนะ แล้วก็คุณเตยได้มีโอกาสมาคุยกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง ลูกค้าเขาถามคุณเตยว่าคุณเตยจำได้หรือเปล่าที่ลูกค้าเขาเล่าให้ฟังเรื่องวิญญาณของผู้ชายคนนั้นที่หน้าโรงแรมม่านรูด ลูกค้าเขาบอกนะครับว่าเขาได้ยินเรื่องใหม่มา เป็นเรื่องที่แม่ค้าในตลาดเขาเล่าสู่กันฟัง แหมลูกค้านี่ก็ค่อนข้างที่จะช่างพูดนะฮะคุณผู้ฟังรู้เรื่องราวเยอะจริงๆ ทั้งที่บ้านตัวเองเนี่ยก็อยู่ท้ายซอยนะ แล้วเรื่องมันเกิดที่สี่แยก ตรงที่มันมีทางเลี้ยวเข้าซอยไปโรงแรมม่านรูดอีก ลูกค้าก็ดันไปรู้เรื่องนี้มาแล้วก็มาเล่าให้คุณเตยฟัง ลูกค้าเขาบอกนะครับว่าช่วงดึกๆบางวันน่ะนะ มันจะมีคนเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนน หน้าปากซอยของโรงแรมม่านรูดแห่งนั้นนั่นแหละ เหมือนกับว่าเขายืนโบกรถหรือไม่ก็กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้มันมีพลเมืองดีครับไปจอดเทียบแล้วก็ถามว่าโบกทำไมจะไปไหนหรือเปล่า ซึ่งพลเมืองดีคนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามถามชายคนนั้นไปหลายคำถาม แต่ชายคนนั้นก็ไม่พูดเหมือนกับว่าโบกรถอย่างเดียวแล้วก็ยืนนิ่งมองเข้ามาในตัวรถ และจนท้ายที่สุดพอชายคนนั้นเขาไม่พูดพลเมืองดีคนนั้นที่จอดรถเขาก็ขับรถต่อไป เพียงแต่ว่าไอ้จังหวะที่รถยนต์ของเขาเคลื่อนตัวออกจากจุดนั้น พอเขามองกระจกมองหลัง มันดันปรากฏว่าชายคนนั้นเขาดันเผยให้เห็นภาพของความเป็นจริง ภาพนั้นก็คือภาพสุดท้ายในตอนที่เขาโดนรถบรรทุกชน เขาเล่ากันว่าร่างของชายคนนั้นศีรษะฝั่งขวาหายไป คือมันเหมือนกับว่าในวันเกิดเหตุเขาโดนชนอย่างแรงอะนะครับจนกระทั่งเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เขาก็เลยมาปรากฏตัวเป็นภาพสุดท้ายให้กับพลเมืองดีคนนั้นเห็น ซึ่งมันก็แน่นอนครับใครที่เห็นแบบนั้นเป็นใครใครก็ต้องกลัว แต่ถึงอย่างนั้นแม่ค้าเขาก็เล่ากันนะครับว่าภาพสุดท้ายที่ชายคนนั้นเขาปรากฏตัวให้เห็น มันอาจจะเป็นภาพของการขอความช่วยเหลืออย่างเช่นการขอส่วนบุญอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งจากเรื่องนี้ที่คุณเตยเธอเล่าให้ผมฟัง ต้องบอกว่าต้องฟังหูไว้หูนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าจากเรื่องเล่าอีกทีนึง มันไม่มีหลักฐานแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย ว่าณปัจจุบันที่หน้าปากซอยของโรงแรมม่านรูดแห่งนั้น มันจะมีดวงวิญญาณของชายคนนั้นยืนโบกรถอยู่หรือเปล่า หรือไม่แน่วันดีคืนดีเขาอาจจะเข้าไปรื้อของของแขกคนไหนสักคนแบบเดียวกันกับที่คุณเตยเจอยังไงล่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเตย ตัวคุณเองคิดเหมือนผมไหมว่าไม่แน่นะ ดวงวิญญาณอาจจะยังอยู่ที่ซอยซอยนั้น ซอยของโรงแรมม่านรูดจุดเดียวกันกับที่เขาตื่นตกใจวิ่งออกมาที่ถนนใหญ่แล้วก็ดันเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนั้น หรือถ้าหากคุณผู้ฟังคิดเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สายฉีดชำระ Rasland รุ่น Last Long ตัวสายทำจากสแตนเลสแท้นะครับตัวสายยาวถึง130เซนติเมตรแถมตัวยึดสายแล้วก็พุกตะปูให้ด้วยอันนี้สายเก่าของห้องน้ำผมนะครับน้องใกล้จะสู่ขีดเต็มทีแล้วแต่พอเปลี่ยนมาเป็น Rasland คุณจะเห็นว่าน้ำที่ฉีดออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างนุ่มนวลขึ้นแถมที่กดยังสามารถงัดขึ้นเพื่อฉีดค้างได้นะครับไว้ใช้สำหรับทำความสะอาดล้างห้องน้ำได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ